ไปดูอีกเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งค่ะเด็กสาวจากสปป.ลาวที่ใฝ่ฝันอยากมาศึกษาเล่าเรียนและใช้ชีวิตในประเทศไทยค่ะจนมีโอกาสได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จากความมุ่งมั่นตั้งใจและภาคเพียรศึกษาจนทำให้เธอนะคะสามารถสำเร็จการศึกษาค่ะในระดับปริญญาตรีหลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะซึ่งตรงตามความตั้งใจที่อยากทำงานเพื่อสังคมค่ะได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายจากทั้งสปป.ลาวและในประเทศไทยค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากสารคดีสบายดี อาเซียนค่ะ
สบายดี น้องชื่อนางสาวสุขสวัสดิ์ ดวงมณี ชื่อเล่นชื่อกิ๊ก อายุ 25 ปี ปัจจุบันเรียนจบชั้นปริญญาตรี สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่น ได้มีโอกาสได้เฮ็ดงานของมหาวิทยาลัย เริ่มเข้ามาตั้งแต่เรียน ป.1 เพราะว่าพ่อกับแม่ได้มีโอกาสมาเฮ็ดงานอยู่ไทย และได้ตามพ่อกับแม่มา พอมาเห็นประเทศไทยแล้วก็อยากมีโอกาสเรียนคือจั่งคนอื่น ก็เลยได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาอยู่จังหวัดหนองคาย และพ่อกับแม่ก็ได้แยกทางกันค่ะ แล้วก็มีท่านรองผู้อำนวยการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เพิ่นก็ได้แนะนำไปให้มาเรียนราชประชานุเคราะห์ เพราะว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาส แล้วก็ให้โอกาสกับทุกเชื้อชาติค่ะ ก็เลยได้เข้ามาเรียนอยู่จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ปี 2552 ค่ะ มาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็ได้เรียนจบชั้นประถมศึกษา แล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่นค่ะ มาเรียนอยู่นี่ก็ได้โอกาสเฮ็ดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะ ตั้งแต่สมัยประถมมัธยมค่ะ กิจกรรมที่โดดเด่นที่สุดในการที่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดก็จะเป็นการเป็นเด็กนาฏศิลป์ค่ะ มีโอกาสได้รำวงโป่งลาง และก็มีโอกาสได้แข่งศิลปหัตถกรรมค่ะ ทางระดับภาคและก็ระดับประเทศค่ะ บ่ว่าจะเป็นรำไทยสร้างสรรค์ รำไทยอนุรักษ์ และก็รำวงมาตรฐานค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการแข่งโป่งลางค่ะ ประทับใจกับการมีน้ำใจค่ะ และก็การมีส่วนร่วมในการเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ และก็รวมทั้งคนไทยแบบมีความเมตตาค่ะ เหมือนหนูเรียนสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ก็จะได้เห็นแบบการช่วยเหลือค่ะสังคมค่ะ บ่ว่าจะเป็นด้านต่างๆ บ่ว่าจะเป็นด้านการกินดีมีสุขมีสิทธิ์ในสังคมค่ะ และก็เห็นทุกคนในสังคมค่ะ แบบว่ามีความเสมอภาคกันค่ะ บ่ได้ติว่าเป็นคนสัญชาติใด เชื้อชาติใดค่ะ
นักศึกษาลาวที่มาเรียนอยู่ประเทศไทยนี่ครับมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนไทยเข้าอกเข้าใจกันดีในฐานะที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันภาษาเข้าใจกันได้ง่ายมาอยู่นี่ เพิ่นก็ช่วยเหลืองานดีครูบาอาจารย์ก็มีเมตตา รับเขามาทำงานให้มาซอยงานอยู่ในสำนักงานบัณฑิตวิทยาลัยนี่ครับ
ฝากถึงคนที่สนใจทางด้านการศึกษาเนาะอยากมาเรียนต่อศึกษาในประเทศไทยก็อยากให้เขามาแบบถูกต้องแล้วก็มาเรียนสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ก็ได้เหมือนน้องกิ๊กเพราะว่าเป็นสาขาที่สำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบันเนาะบ่ว่าจะเป็นทางสังคมอาเซียนหรือว่า ประเทศต่างๆก็ยังต้องการนักสังคมสงเคราะห์อยู่
ครับ